อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนเช้าณตอนนี้ก็เวลา 5:30 นของวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 ตรงกับวันศุกร์นะฮะ ก็เริ่มเข้าสู่งวดใหม่ของวันที่ 16 กรกฎาคมแล้วนะฮะในคลิปนี้นะครับผมก็ข้อมูลก็มาเร็วเหมือนกันนะฮะแอดก็จะมาอัปเดตให้เร็วเช่นกันนะครับ ก็เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะนับ1ใหม่หมดเลยนะครับณตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากจะให้กำลังใจตัวเองเท่านั้นนะฮะในคลิปนี้ก็ข้อมูลมาเร็วนะฮะแอดก็จะมา อัปเดตให้เร็วเหมือนกันในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดหนุ่มซึ่งวันที่ผ่านมานี้ก็ไปลงล่าง9เนาะล่างออก29นะฮะแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างแอดระเด่นนะฮะเลขเด่นล่าง2ตัวแอดนรพลนะครับเลขเด่นหลักหน่วยล่างแอดเค13หรือว่าอาจารย์สมหมายนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขเด่นปักหลัก10ล่างด้วยเช่นกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมจะมาจากข้อมูลคู่โต๊ดบนทรัพย์เศรษฐีซึ่งใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าจริงเข้าคู่โต๊ดบนจะเป็น51นะครับเข้า51คู่โต๊ดบนในงวดใหม่นี้16 กรกฎาคม 2564นะฮะจะมีคู่โต๊ดบนทั้งหมด9คู่เนาะมี37 47 57 38 48 58 39 49และ59ก็9คู่ด้วยกันในงวดนี้เน้นไปที่หลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก คู่โต๊ดบน ทรัพย์เศรษฐีด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่นบน HTF อาจารย์ชนะพลนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้ว่าที่ผ่านมาเข้าจริงเข้า1หลัก10ของ3ตัวบนบนออก517นะครับงวดใหม่นี้16 กรกฎาคม 2564 มีเลขเด่นบนให้มาที่ 6 7 และ 8 นะฮะ 6 7 และ 8 ในงวดนี้ใครที่ชอบเลขทั้ง3ตัวนี้ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนไม่ปักหลักแอดชนะพลนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของครบนะฮะมาครบบนล่างแบบใบเขียวเนาะซึ่งใบเขียวนี้งวดที่ผ่านมาเข้าจริงเข้าครบล่าง29นะฮะล่างออก29เนาะในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564จะมีชุดครบบนล่าง6ตัวนะฮะมี1 7 9 5 8 และ 3 สมาชิกก็ไปลองจับกันดูเผื่อจะได้โชคกันในงวดหน้าชุดครบบน แอดใบเขียวนะฮะใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้ครบบนล่างใบเขียวนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับผมจะมาจากข้อมูลชุดจับคู่เด่นล่างรูปแบบนางกวักเขยเหนือนะฮะซึ่งรูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าเฉพาะเลขเด่นล่างเท่านั้นเนาะชุดจับคู่ไม่ผ่านนะครับก็ ในงวดนี้ตามต่อกันเลยนะครับจะมีชุดจับคู่ล่างทั้งหมดก็15ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่21จนถึง79นะครับสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่เด่นล่าง เขยเหนือรูปแบบนางกวักด้วยนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เรือใบอาจารย์ท่านนี้หรือว่าสำนักนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะฮะ ในงวดนี้เราก็มาตามต่อกัน ในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่นบน7 3และ6นะฮะ7 3และ6ในงวดนี้ใครที่ชอบก็ มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนอาจารย์เรือใบนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างแอดเก้นะฮะซึ่งแอดเก้นี้งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงเข้าเลขวิ่งล่างจะเป็น2ล่างออก29นะครับผมในงวดใหม่นี้ วันที่16กรกฎาคมจะเป็นเลขวิ่งล่างไม่ปักหลัก7และ8นะฮะ7และ8ในงวดนี้แต้มสูงทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งล่าง2ตัวแอดเก้นะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของเลขประชานิยมซึ่งสำนักนี้ถ้าใครสังเกตให้เข้ามาหลายงวด ติดติดกันเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าเลขเด่นนะฮะเข้าเลขเด่นบนจะเป็น5และ7นะครับแล้วก็นอกจากนี้เข้าชุดจับคู่2ตัวบนนะฮะ7 1เป็นตัวกลับด้วยเช่นกันนะฮะ งวดใหม่นี้16กรกฎาคม 2564 มีเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลัก 3 4 6 และ 9 นะฮะชุดจับคู่นะครับบนล่างทั้งหมดก็ 20 ชุดด้วยกัน 30 32 35 37 38 40 42 45 47 48 60 62 65 67 68 และ 90 92 95 97 98 นะฮะ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจาก เลขประชานิยมด้วยนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่น10ล่างนะเลขเด่น10ล่างแบบ5ตัวแปะนะซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้า2หลัก10นะฮะล่างออก29เนาะในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่น10ล่าง7 8 9 0และ2 5ตัวนะครับก็ให้มาที่ตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็นะครับผมมาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น10ล่างอาแปะนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักเก็บตกนะซึ่งใบนี้แอดบอกเลยว่านะฮะให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมา1กรกฎาคม2564นี้ล่าสุดนะฮะเข้า9หลักหน่วยของชุดล่างล่างออก29เนาะ แล้วก็ให้เข้า5หลักร้อยของ3ตัวบนด้วยเช่นกันนะฮะงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่นบนล่างไม่ปักหลัก5 9และ6นะฮะใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากเลขเด่นเก็บตกด้วยเนาะส่วนมากนะครับผมชุดนี้ ก็มักจะไปเข้าหลักร้อยของ3ตัวบนเนาะ ก็เก่งๆไว้ดูงวดต่อไปนะฮะ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลเลขเด่น10ล่างแบบ7ตัวงวดที่25และเลขเด่นหน่วยล่างงวดที่24ของอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ K13 นั่นเองนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้า2หลัก10ของ2ตัวล่างล่างออก29และนอกจากนี้เข้า9หลักหน่วยด้วยเช่นกันนะฮะงวดใหม่นี้นะครับ16กรกฎาคม2564มีเลขเด่น10ล่าง7ตัวนะฮะมี4 3 5 6 9 0และ1 7ตัว7หลัก นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าแล้วก็ชุดนี้เป็นเลขเด่นนะฮะเลขเด่นหลักหน่วยล่างงวดที่24ของอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ K13 นะฮะ ก็งวดนี้มาที่6 7 8 และ9นะฮะ4ตัว4หลักด้วยกันนะฮะจะไปต่องวดที่25หรือไม่ต้องติดตามกันนะฮะลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากทั้ง10ล่างและหน่วยล่าง @K13 หรือว่าอาจารย์สมหมายด้วยนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของปักหลัก10ล่างนะฮะซึ่งปักหลัก10ล่างนี้งวดที่ผ่านมานะครับไม่ผ่านนะครับผมในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขปักหลัก10ล่างให้มาที่3 6และ9ซึ่งเจ้านี้นะแอดบอกเลยว่ากันหลักหน่วยล่างก็จะดีเลยนะฮะก็กันไว้จะดีกว่านะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลัก10ล่างนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขเด่นบนและเลขเด่นล่างอาจารย์นรพลนะฮะซึ่งแอดนรพลนี้งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งเลขเด่นบนนะฮะเข้า1หลัก10ของ3ตัวบนบนออก517เนาะ ในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่นบนไม่ปักหลัก4และ1นะฮะ4และ1ในงวดนี้ใครที่ชอบเลข4และเลข1ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าแล้วก็ใบนี้นะครับผมเป็นใบข้อมูลเลขเด่นล่าง ซึ่งแอดนรพลนี้ให้เข้ามาแล้ว5งวดติดติดซ้อนกันเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้า9หลักหน่วยของชุดล่างล่างออก29เนาะงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขเด่นล่างไม่ปักหลัก8และ9นะฮะ8และ9ใครที่ชอบก็ มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างอาจารย์นรพลด้วยนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวแอดระเด่นนะฮะซึ่งแอดระเด่นนี้วิ่งบนไม่ผ่านผ่านเฉพาะเลขวิ่งล่างเท่านั้นเข้าวิ่งล่าง2หลัก10ล่างออก29นะฮะงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564มีเลขวิ่งล่าง1และ0 2ตัวมา1ตัวนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้า และนอกจากนี้ยังไม่หมดนะฮะเป็นข้อมูลเลขเด่นบนมา2ตัวด้วยนะฮะมี5และ6นะฮะใครที่ชอบเลขวิ่งบนและเลขวิ่งล่างแอดระเด่นนะครับผมก็มาเซฟเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดระเด่นทั้ง เลขวิ่งบนและเลขวิ่งล่างด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะฮะซึ่งแอดหนุ่มนี้ให้มา10งวดหลุด2งวดรวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะฮะ งวดล่าสุดนี้วันที่1กรกฎาคม2564ไปลงล่าง9เข้า9หลักหน่วยของ2ตัวล่างเนาะล่างออก29ถ้าใครซื้อ ถ้าใครเล่นทั้งบนทั้งล่างวิ่งบนล่างนะฮะก็รับโชคไปเต็มๆ9เลยนะฮะในงวดใหม่นี้16กรกฎาคม2564นะครับก็จะเป็นเลขวิ่ง บน 4 ตัวเดียวในงวดนี้ชุดนี้แอดยังไม่ฟันธงว่าจะเป็นของแท้หรือไม่นะเพราะว่าในงวดนี้ตัวเลขค่อนข้างแปลกเหมือนกันเนาะถ้าข้อมูลของแท้มาลงให้เมื่อไหร่เนี่ยแอดก็จะมาอัปเดตให้ทันทีชุดนี้เซฟไว้ก่อนนะเพราะว่า4ก็สวยเหมือนกันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดหนุ่มด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเป็นข้อมูลเลขเด่นล่าง4ตัวย่าโมออกศึกนะซึ่งย่าโมออกศึกนี้ให้เข้ามาแล้ว18งวดรวดเลยเนาะก็มีบางงวดที่ให้หลุดบ้างนะครับเป็นบางงวดแต่ก็น้อยครั้งที่จะหลุดนะฮะงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้วันที่1กรกฎาคม2564เข้า2หลัก10ของ2ตัวล่างนะฮะล่างออก29นั่นเองนะครับ งวดใหม่นี้16กรกฎาคมถ้าใครมีใจที่จะตามของย่าโมออกศึกอยู่ในงวดนี้มาให้แล้วจะมีเลขเด่นล่างไม่ปักหลัก5 3 9และ4นะครับ5 3 9และ4ใครที่ชอบเลข ทั้ง4ตัวนี้ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าอย่าลืมเซฟเก็บไว้ให้ดีๆและไปจับคู่ เลยเนี่ยก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างย่าโมออกศึกนะครับ